โลกในทุกวันนี้มีความท้าทายรออยู่มากมาย ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนในสังคม และการพัฒนาประชาธิปไตย เหมือนดังในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง ทรงเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับหน่วยงานราชการ เอกชน และสมาคม ทรงมีพระราชดำริที่ต้องการให้มีเทศาภิบาล หรือการปกครองส่วนท้องถิ่น อันเป็นการปูพื้นฐานประชาธิปไตยให้แก่ประชาชน ตลอดจนเปิดโอกาสให้ผู้หญิงได้รับการศึกษาจนสามารถจบปริญญาและได้รับพระราชทานปริญญาบัตรเพื่อความเสมอภาคในความเป็นพลเมือง จากวันนั้นเราจะพบเห็นการรวมตัวของพลเมือง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงทั้งระดับชุมชน ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ เพื่อขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมในประเด็นต่างๆ จนเกิดเป็นพลังพลเมือง และยังขยายสู่วงกว้างระดับโลก ผ่านพื้นที่สาธารณะด้วยเทคโนโลยี นำกลุ่มพลเมืองที่แตกต่าง ร่วมสร้างพลังส่งเสริมความเสมอภาค และสร้างสังคมประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้า มีเป้าหมายสำคัญในการเสริมสร้างให้ประชาชนทุกกลุ่ม กลายเป็นพลเมืองที่มีพลัง ผ่านการทำโครงการต่างๆ เกี่ยวกับความร่วมมือร่วมใจ อาทิเช่น โครงการ Food for Good เพื่อตอบโจทย์แก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านโภชนาการ โครงการยกระดับตลาดชุมชน คสทบางปู โครงการจุดประกายจากแสงสว่างสู่ความยั่งยืนที่หมู่บ้านไร้แผ่นดิน โครงการสร้างสำนึกพลเมือง จัดตั้งศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมือง โครงการโรงเรียนพลเมือง โครงการปลุกพลังเยาวชนชายแดนใต้ โครงการผู้นำเยาวชนแห่งอนาคต โครงการอบรมวิทยากร หลักสูตรวิถีพลเมืองกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โครงการ เค พี ไอ New Gen สร้างสรรค์นวัตกรรมท้องถิ่น เพราะเราเชื่อมั่นว่าพลเมืองทุกคน คือพลังในการเสริมสร้างประชาธิปไตย สถาบันพระปกเกล้าจะมุ่งมั่นพัฒนาพลังพลเมือง เพื่อนำไปสู่ประชาธิปไตยที่ตั้งมั่น และสร้างสังคมสมานฉันท์อย่างยั่งยืน